สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมครับ KAZUZTO และอยู่ในเกม eFootball Mobile กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีอยู่ 500 ทองนะครับผมทุกคนก็น่าจะรู้ว่าจะมาทำอะไรกัน นะครับ เราจะมาซื้อแพ็ค เทพเจ้าตอเรสกันนะครับผมในยูนิฟอร์มของเชลซีนะ แพ็คนี้เนี่ย Fernando Torres นะครับผม น่าจะหมดเขตในวันที่ ถ้านับไป 176 วันนะครับผมกับอีก 18 ชั่วโมงเนี่ยจะได้วันที่อะไรก็ไม่รู้พูดไปงั้นนะครับ ราคาสงวนอยู่ที่ 500 ทองนะครับผมถ้าตีวงกลมเนี่ยเป็นราคาเท่าไหร่วะ 200 อ่ะ200ไม่ถึง200นะครับไม่ถึง200มา ดูนะครับในแพ็คมีอะไรกันบ้างครับคือได้เป็น Fernando Torres ในยูนิฟอร์ม เชลซีนะครับผมแล้วก็เป็น boost 2จุดนะครับผม โอ้ภาพแตกถ้าคลิปนี้ภาพแตกต้องขออภัยนะเพราะมันก็ภาพแตกทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี EXP นะครับผม 4,000 Training มา 6 อันนะ ซึ่งความจริงมันก็อัพไม่ตันหรอกครับซื้อไปเลย จุดแรกมาดูครับผมฉากตอเรสนะฮะ ตายบอลมาหนึ่งทีแล้วขออนุญาตแคปรูปไว้เผื่อได้ทำปกคลิปนะครับ แกะได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปอัพตอเรสกันดีกว่านะ มันต้องเรียก ตรงสองอันนี้นะครับผม นี่ครับสำหรับเจ้าตัวตอเรสนะครับ <coughs> ที่อัพก็ล่อยหล่อจริงๆนะจะตันไหมเนี่ย โคตรล่อยหล่อเลยที่อัพ มานะครับผม เวลานี้ตัน102นะครับแต่ มีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่มีให้มันนะครับนั่นก็คือ booster อันที่2นะครับผม ไม่มีนะครับพอดีเอาไปใส่ให้แบ็คแฮมหมดแล้วนะครับผม ก็เราก็จะมารีวิวแบ็คแฮมแบบ เนียนๆรีวิวได้ไหม หรือว่าเราทำคลิปแยกดี ทำคลิปแยกนะครับผม แล้วก็จะมีมินิแจกฟรีอันนี้ คลิปแยกไหมคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมขี้เกียจ ทำคลิปเยอะแยะนะครับ เรามาดูตอเลสกันดีกว่า ตอเลส overall อยู่ที่96นะครับผมเข้าทีมเอ้ย ออยู่ที่97ดิรวม boost นะ เข้าทีม101นะครับผมถ้าใส่ boost อะไรวะ striker ก็อาจจะเป็น90 90 90อะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวมุมมาได้ไหมขอญาตแป๊บหนึ่งครับผม ไปดูสูตรการอัพของ พี่เคยแบดแป๊บนะครับ เมื่อกี้นี้ไปดูมานะครับโหลดอันนี้ไป7 4 11นี่ก็12นะครับ อย่างนี้ใช่ไหมที่พี่แบทเขาอัพ ก็เขาไปอัพ speed ไปให้มันดีขึ้นนะครับ ตันร้อย ไอ้เหี้ย ตันร้อยเองว่ะ มันต้องแบบใส่ boost ด้วยนะ ผมไม่มี boost ก็ เดี๋ยวเล่นกันไปแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราอัพในแบบของเรา ถ้าอัพในแบบของผมผมจะลดนี่ไป2ให้มันเป็น88แล้ว ใส่ข้างหน้าแล้วก็แบบนี้ อ่ะมาดู stat ไซส์ไหน ดีขึ้นไหม ก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่เล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ นี้ใช้โค้ชเดอชองในการเล่นนะครับผม ขวาเราไม่เล่นตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้รีวิว ขวาผมเล่นเป็น ซาร่าแล้วกันนะครับผม ก็ซ้ายเป็นวินิซิอุสร่างใหม่นะครับผม จีอัพอะไรมาเนี่ย ออโต้มานะ โอเค แล้วไปดูกันในเกมด้วยกันนะว่า จะดุเดือดแค่ไหนนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ให้ต่อเลยนะครับ ต่อเลสหาพื้นที่ว่าง
They've got underway here pretty promptly.
ได้อยู่ไหม แข็งอยู่ครับ
Now it's Vinicius Junior.
แล้ววินิมาให้กิสมันนะ ครับ
Looking for the run. Footballing wit
ยัดไม่
usually identifies width and running room, and we've just seen a prime example.
ค่อยดีว่ะ เมสซี่ ดักได้ครับผม มาที่เอาตัวกิสมันครับ
Griezmann.
มาที่วินิครับ จะปั่นแต่โดน ปิดนะ ครับ
That's just playing it safe
ลนๆหน่อยผมเนี่ย
and simple.
มา เอามาที่เขา ชิป
A good steal there, showing a good level of alertness.
เกียงได้อยู่ครับ
Messi.
มาข้างบนตรงนี้ที่ซาร่า
Here's Mohamed Salah.
โอ้โห
Defending
วิ่งไม่ออก
determined.
ผมบอกเลยเมื่อกี้เนี้ย
Can he get it through?
ยังได้อยู่ครับ ไม่ได้แล้ววะเหมือนจะหลุดตำแหน่งครับ
That's quarter of an hour gone.
มาที่ซาร่า
Yeah, I've had a quick review of what we've seen so far, and I can confirm we're in a
โอ้โหฝั่งเขานี่ ดุ จริงๆ แล้ว Fernando Torres ครับลูกแรกมาแล้วโอ้โห assist จากเมสซี่ครับผมและยืนถูกตำแหน่งนะครับผม มาแล้วครับลูกแรกจาก Fernando Torres
How this
ลูกนี้ใช้ความเฉียบคมสู้อย่างเดียวนะครับ
just
เมสซี่เบียดไหวนะ
under pressure, and he managed to fashion a fine
โอ้โหลูกนี้ค่อนข้างฟุกเหมือนกันนะครับผม
Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention,
มาที่มูเซล่าเหมือนเดิมนะ
his tenacity won the day.
มาให้เดอริกแล้วครับมาไทเดอริก วนๆอยู่
So we have our breakthrough.
โห วินี้
It's so often the case when scores,
ยังได้ ไหมไม่ได้ครับโอ้โหเขาเร็วกว่า
little influence, and all of a sudden,
เฮ้ย ไปซาร่า
Fernando Torres. Now it's Mohamed Salah.
กูมาแทน ลิกเบียดทีคว่ำ
Mohamed Salah
อะไรกัน
alert to the possibilities, but in the end it's
ร่างนั้นก็น่าจะเก่งอยู่นะครับผม ผมมีอยู่นะแต่ไม่ได้ทำคลิปรีวิว
He's had it taken off him.
ที่โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ
And the counter is on.
มาที่เมสซี่เมสซี่มากับซาร่า
Messi. Mohamed Salah.
ซาร่าส่งออกข้าง โอ้โหไม่น่าลีลาเท่าไหร่เลยผมลีลาเกินนะมองแต่ตอเลสอะดิ
Very well to take that back.
อ้าวค้าง ค้างซาร่าวิ่งค้าง
It's a decent chance for counter-attack.
วนครับ อันนี้มันพิวใช่ไหมว่ากัน อะ
Facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
ผมไม่เห็นนะน่าจะโดน แย่ง
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into
ตอเลสโอ้โห นี่จ่ายโคตรพีแล้ววินี่พีกัสเรียบร้อยทั้งตอเรสทั้งวีนี่นะฮะยิงไปแล้วคนละหนึ่งลูกครับผมเชื่อตอเรสจ่ายอย่างเวอร์
Again. They simply do not know what has hit them.
แบบ นึกว่าแบบ playmaker ต้องอวยนิด
Just the sort of forward pass he's been looking for.
นึง ลูกกี้นี้ ครับ
Very telling. Norway have a couple of goals without reply.
ตอเรสไป
It's 2-0.
โหรถดักก่อนนะครับ
That second goal is such a polarizing effect on
เขาวิ่งมาเบนไว้หลุดตำแหน่งเปล่าเบนไว้ระวังวินี้เขาเชิญนะเว้ย
team are under more pressure now.
เอาแย่แล้วครับ
Get the next goal.
กูตัวไงกูตัว
Vinicius Junior!
เล่นในจังหวะที่พลาดนะครับผม งานงอกหลุดตำแหน่งครับแต่ผมว่าซาร่าทำอะไรผมไม่ได้
Here.
ซาร่าทำอะไรผมไม่ได้ลูกเนี้ย โอเคมันทำได้แล้วครับหนึ่งลูกครับผมจากโมฮัมเหม็ดซาร่าเขานะครับ กระตุกจัดอะ
But now it'll
หลุดว่ะอันนี้หลุดอันนี้น่าจะเป็นอีกลูกหนึ่งนะครับ
back in defence and
ใช่มันหลุดอย่างเงี้ย ลูดิเกอร์มันมาประกบตัวนี้แทนอะแทนที่มันจะปล่อยให้เป็นไว้อะนะครับ
Well, there's always a chance. It is tribal
รีวานเปิดก่อนนะครับ มาที่
aroused the most primal of instincts in so many of us,
เอาผ้านะเอา
and we are glad to have you along.
อุ้ยแล้ว ตอเรสทำทางครับ คิดอะไรมากหนึ่งลูกไปมาที่ Fernando Torres นะครับผมลูกแรกครับ ลูกแรกของเราจาก
And we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
เจ้าหนู เขา เรียกอะไรนะ ฉายาเขาอะนะครับ
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
มาครับลูก แรกเลยนะครับ
A very tasty combination.
ทำทางอย่างดี อีกลูกเปล่าอีกลูกเปล่า
So, a breakthrough already.
อุ้ยโหระเบิดระวันได้อยู่
Intercepted. Messi.
ไม่พลาดไม่พลาดนะครับ
Lewandowski.
ไม่พลาดปุ๊บมาที่เนต้า
They want to be quick here.
อีกรอบไป
It's breakaway time.
โหเขาเล่นเร็วอะดิ เลี้ยงมาแบบไม่มีใครเข้าอย่างนี้
Goretzka.
คิดว่ายิงไกลกูตัวพี่เข้าเหรอจ๊ะต้องยิงลูกเลียดเท่านั้นนะครับกูตัวปึ๊บแล้วตอนเล่นอีกลูกครับโอ้โหโอ้โหแล้วฟานได้เอ๋ออย่างนี้ฟานได้เอ๋ออย่างนี้ขอซัดหลอดม่วงไหมหนึ่งลูก ยิงธรรมดาก็เข้าแล้ว ยิงธรรมดาก็เข้าแล้วอย่าติดหลอดม่วง เขาเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับ
Played it long.
แล้วลูดิเกอร์ครับตาที่เราพลาดตานี้จัดใหญ่ๆเลยนะครับผม มา
Nicely weighted ball.
ครับ
And it's Griezmann.
ทีเมสซี่แล้วตอเรสแปะเข้าครับโอ้โหลูกที่สองมาอย่างเร็ว ลูกที่สองมาอย่างเร็วครับตอเรส15 นาทีเท่านั้นนะครับผม มีหวังแฮตทริกหรือเปล่า
The movement So precise, those are two goal
มาที่เมสซี่ครับผม แล้วหลุดอย่างนี้แบนลูกที่3เมสซี่ส่งไม่มีน้ำหนักอะเมสซี่
moves. I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other
โอเคครับ มากินเลเล่ยังไหวนะครับผม
fancy their chances of turning two into three.
มาที่เมสซี่ โล่งๆก่อนโล่งๆโล่งๆ
Messi, Torres,
กูโดนเบียดยับ
pushes
<laughs> เบียดตอเลสยับเลย ทีมเดียวกันนะฟันไดเราเคยเป็นอดีตแบบอดีตตำนานทีมนายนะลิเวอร์พูลอ่ะ
on one side,
ในเบียดเราอย่างนี้ไม่ได้
defense on the other.
หรือว่าแบบโกรธที่เราไปอยู่เชลซี
Pass intercepted.
โอเคครับผมยังได้อยู่
Griezmann.
หลุดไหม โอ้ช้านิดเดียวนะครับผมถ้าเมื่อกี้นี้มีช่องอยู่ก็น่าจะ ได้อยู่แบบช่องแบบเนี้ยช่องมาเริ่มเนี่ย โอเคฟันได้เร็วกว่า
Van Dijk gets over and intercepts.
ไปลูกที่3มา เอากระตุกอะไรอ่ะกระตุกอะไร
Fernando.
กระตุกอะไรอ่ะตอนยิงอ่ะ <laughs> มันกระตุกอะไรไม่งั้นเข้าไปแล้ว มากีเล่อีกแล้วเหรอเก่งเกินตานี้ แล้วโล่งๆครับ เอาเลยแฮตทริกแล้วได้แฮตทริกแล้ว3แฟนแฮตทริกครับ โอ้โหเป็นแฮตทริกของ Fernando Torres เป็นไงเก่งจริง
This a man full of it all.
ทำไมผมรู้สึก stat มันธรรมดาแต่มัน
I think there's a view trying to claim offside, but he looks to have been on.
เป็นตัวที่ทำแฮตทริก เมสซี่ขอ โชว์ได้ปะล่ะ
Yeah, he was on. There's the shot!
โชว์อะไรวะ
It's Iniesta!
โชว์อะไร วะ
Now, who's going to be first to this?
โอ๊ย เมื่อกี้นี้โชว์อะไรอ่ะ
The movement is stately, speed is slippery.
แต่เป็นแฮตทริกที่ เร็วมากครับ อ้าว
So able to hold on this time.
ส่งให้คอตตา กุต้าผมเฉย มาที่เนต้าเอ้ยไม่ใช่อิเนต้าเกเลเล่ก่อนเกเลเล่ว่าง ครับ เกเลเล่ จ่ายแบบตึงๆมา
Torres.
หลอดม่วงไป เฮ้ย อุ้ยเกือบลูกที่4แล้วนะเกือบลูกที่4แล้วนะ โอเคครับ3ลูกตอนเลสครึ่งแรกครับเป็น ธรรมดานะแต่พอเล่นกับตัวที่ killer pass จริงๆมันก็คมนะ
Entirely justified.
แบบอินเนต้ามันก็มันหาช่องดีอยู่นะทำไปเล่นนะครับ
3-0 after 45 Believe that there won't be more
speed สู้ไม่ได้แล้วไงแต่หาช่องดีเอาเรื่องจบก็พอใช้ได้
sewn up already.
ช็อตจริงมันเยอะแล้วสัก2ตาก็พอขี้เกียจตัดคลิป
Start of the
เนี่ยอย่างเงี้ยเกือบนะ
Well played.
เราเนี่ยจะโดนแล้วโอเคครับคือเขาเล่นหน้าคู่แบบเอาตัวช้าๆมามันก็จะง่ายเรานิดหนึ่งครับ
Now the breakaway. Stones makes the interception. And it's Iniesta. Gone forward.
เขาคืนหลังมานะครับ
Koundé.
ติดนะเนี่ยมาดิ
Again, they run up
ตาที่แล้วกูพลาดแล้วไงตานี้เอาจริงครับมาที่นี่มาขอลากนิดนึงได้ปะล่ะ
Neymar.
ไม่ลากละไม่ลากละ คืนก่อนนะครับ เอากูเด้เออกูเด้หลง
This is a side that Setting themselves up for a counter-attack.
อุ้ย เอ้า
Yeah, stand by for the early ball.
สวยดิ
There's the hit!
เอา ไม่น่ากดเดินถอยหลังเลย
And somehow he's managed to miss it.
คือผมจะแบบถอย หลังให้มันได้จังหวะนะ ครับ
Oh, look, I don't want to sound
แต่ทีนี้กลายเป็นทำให้ตอนเลสเราไม่มีมุมยิงมันได้แต่เป็นเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ
dismissive, but from here, that looked the harder thing to do. Pressing's intense, and it's paid off.
เฮ้ย เอาหลุดนะ หลุดนะอย่างนี้ ขออนุญาตโยกได้ปะ ล่ะ
He's picked his way through.
ขออนุญาตยกได้ปะล่ะ คือมาที่ตอเลส จอสโตนใจเย็นพี่
Here's Torres. They've got it again.
ยังไหวนะครับยังไหว
Running strong and purposeful.
ยังไหว ใจอย่างนี้
It looked as though that might lead to something quite promising, but
ใจอย่าง นี้ยังไหวอีกเหรอ เมสซี่ หนา
it turned out that that was not.
วิ่งไม่ไปเลยสโตนเบียดยับ
Lewandowski. Norway needed that. They really needed it. Well, that tackle was immense, and so was the relief.
ขออนุญาตได้ ปะล่ะ ขออนุญาตได้ปะล่ะ
The great escape.
โอ้ยยัดดักกันดีสโตนหลายรอบแล้วทำไมมัน เก่งอย่างวะล่างเนี้ย
Oh, that was tight.
ไม่หาใช้ดีกว่า
And it's Messi. A real chance if he can get through. He's having a go.
รีบสับไปหน่อยเท้าไม่ถนัดด้วยเลยยิง เบาๆ นะครับ
And that has kept the keeper on his toes.
สโตนมันเอาเรื่องจังวะ
Fernando Torres put absolutely everything he had into that,
ทำไมแต่ละคลิปเราต้องมีกองหลังแบบ กองหลังที่คอยพันแข้งพันขา
maybe better luck next time.
หา
It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now.
เฮ้ยหาช่อง
Going to be disappointed with that.
หาช่องทันไหม
Get this passed away.
ไม่ทันช้าไง ตัวมันช้าไปหน่อยนะครับ เอา
Real chance! It's there!
เอา อะไรวะ
Surely now they are well
มาเฉยเลยนะครับลูกที่สี่
out of sight. Simplicity itself.
ผมอยากโชว์ จังหวะ
Simple game. A striker's job is to find the space as often as possible, and he did exactly that.
แบบมัน หาช่องตึงๆ ครับแบบเนี้ย สโตนอีกแล้วโอ้ โตนเอ๋ย มันก็เอาเกิน
As if three weren't enough, this is nigh on utopian. It's become a case of men against boys.
ผมว่ามันตั้ง man marking มาแน่เลยมันปิดแบบ มันปิดยิบยิบเลยอะเพื่อน ปิดผมยิบยิบเลยวันที่เนตา
Good alert.
ไอ้กูมันตั้ง man marking ได้เลยวะ ตอนมันปิดอะไรขนาดนั้น
Going
อะ
up front in these circumstances, to be honest, there's absolutely no supply.
สงสาร ตอนเล็กก็ได้หรือมันหน้าที่ของกองหลังวะ เปลี่ยนสโตนอีกแล้วอ่ะไม่ใช่
That's a key interception.
เราจะโวยวายไม่ได้คือ
Lewandowski.
เราหลอนตอนเนี้ยเราหลอนทุกตัวเป็นสโตนแล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ยสโตนแล้วไงวะ
Neymar.
สโตนแล้วไงวะ
Had a shot!
สโตนแล้วไงในเมื่อทีมเรามีแต่ตัวตึงๆที่ assist ได้ตอเลสเราก็จ่ายสกอร์ให้เรา ได้ครับ
They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come.
ลูกที่ 5ไปเลย หรือเปล่า มัน5ลูกแล้วนะพี่
Yeah, it has become ugly for one
ยอมแพ้ผมเถอะ คนเดียว5ลูกแบบไม่เหลือให้ใคร สุดยอดจริงๆ
Pulverized what was put in front of them.
very good
It was a pulsating performance.
ก็เก่งอยู่นะดูโฉบเฉี่ยวอยู่นะ
Fernando Torres walking off with the spoils.
มีลูกกลางอากาศที่เราไม่ได้เล่นให้ดูในคลิปนี้นะครับ เพราะว่า ปีกเราตัดเข้าในอย่างเดียวนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่มาแบบรับชมกันด้วยนะครับ ทุกคนแสดงความคิดเห็นเป็นไงบ้างสำหรับตอเรส สำหรับผมคิดว่าแบบ stat ไส้ในมันยังไม่สุดว่ะ มันยังไม่สุด แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันเจ๋งจริงๆก็การหาช่องอ่ะ มันหาช่องดีแล้วแบบ คือจากที่ทุกคนเห็นปะ มันทำทางดีอยู่นะ ทีถือว่าดีเลยนะครับผม แต่ก็มีบางจังหวะที่มันช้าไปหน่อย คือตัวมันควรเร็วกว่านี้เอาง่ายๆนะครับผมแค่นี้แหละ <laughs> ก็สำหรับคลิปต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับผม บ๊ายบายครับ